สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เข้าสู่วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวลดลง หลังจากที่ทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นั้นคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม แต่ไม่ได้ส่งสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางนโยบายในระยะถัดไป ขณะที่นักลงทุนก็ประเมินผลประกอบการที่ออกมาคละเคล้าจากหลายบริษัท รวมถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเชลและ BNP Paribas ด้วยนะคะ ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง 0.46% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง 0.29% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง 0.9% ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดปรับตัวลดลง โดยตลาดได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี หลังบริษัท Alphabet นั้นประกาศเพิ่มการใช้จ่ายด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็น 2 เท่า เพื่อชิงความเป็นผู้นำด้าน AI ซึ่งข่าวนี้ก็ทำให้นักลงทุนนั้นวิตกกังวล เกี่ยวกับการแข่งขันที่รุนแรง และอาจส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีด้วยนั่นเองนะคะก็ส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะปิดปรับตัวลดลง 1.2% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวลดลง 1.23% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง 1.59% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ อัปเดตกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของตลาด commodity ค่ะ โดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวลดลง 2.23% ลงมาปิดที่ระดับ 64.78 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง 0.09% ปิดที่ระดับ 116 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ส่วนค่าการกลั่นนะคะ ราคาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 6.31% ขึ้นมาปิดที่ระดับ 7.02 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันบ้างนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเมกก็ปิดปรับตัวลดลง 61.3 ดอลลาร์หรือว่าราวๆ 1.24% ลงมาปิดที่ 4,889.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยส์ออนค่ะโดยราคาทองคำก็ได้แรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้กระแสการเทขายที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างในตลาด ก็ยังส่งผลให้นักลงทุนลดการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยค่ะ ส่วนค่าเงินบาทไทยนะคะเช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ 31 บาท 88 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ก็อ่อนค่าจากราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะที่ 31 บาท 80 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ คุณผู้ชมที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะกับเหรียญบิตคอยน์นะคะสำรวจดูราคาบิตคอยน์เช้านี้ค่ะอยู่ที่ 2,029,712 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมง ปรับตัวลดลง 11.97% ค่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดทั่วโลกกันไปแล้วนะคะ กลับมาดูสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็พลิกกลับมาปิดในแดนลบนะคะ โดยดัชนีนั้นปิดที่ระดับ 1,346.23 จุดค่ะ ปรับลดลง 0.31 จุด หรือว่า 0.02% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะ 57,388 ล้าน580,000 บาทค่ะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับที่ 1 Advance ปรับลดลง 7 บาท หรือว่า 1.87% ลงมาปิดที่ 367 บาท มูลค่าการซื้อขาย 6,900 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 2 PTT นะคะ ปิดตลาดที่ 35 บาท 25 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 50 สตางค์ หรือว่า 1.44% มูลค่าการซื้อขาย 6,235 ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่ 3 True นะคะ ปิดตลาดที่ 12 บาท 20 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 10 สตางค์ หรือว่า 0.83% มูลค่าการซื้อขาย 3,307 ล้านบาท อันดับที่ 4 Delta ค่ะ ปิดตลาดที่ 202 บาท ปรับลดลง 7 บาท หรือว่า 3.35% มูลค่าการซื้อขาย 2,879 ล้านบาท และอันดับที่ 5 Gulf นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น 75 สตางค์ หรือว่า 1.52% ขึ้นมาปิดที่ระดับ 50 บาท 25 สตางค์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 2,581 ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดในแดนลบก็มาจากการขายของนักลงทุนในประเทศค่ะ ขายสุทธิ 2,716 ล้าน6แสนบาท สถาบันในประเทศก็ขายสุทธิเช่นเดียวกันนะคะ 1,771 ล้าน3แสน6หมื่นบาท ส่วนนักลงทุนต่างประเทศค่ะซื้อสุทธิไป 4,151 ล้าน9แสน7หมื่นบาท เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซื้อสุทธิ 335 ล้าน9แสน9หมื่นบาทค่ะ ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งนะคะพบว่าเมื่อวานนี้มีมูลค่าซื้อกว่า 26,182 ล้านบาท มูลค่าขายกว่า 1,456 ล้านบาท เท่ากับซื้อสุทธิ 2,725 ล้าน370,000 บาท คิดเป็นสัดส่วน 43.11% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดค่ะ และถ้าเราไปแยกย่อยดูรายหุ้นที่ใช้โปรแกรม trading ซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ เมื่อวานนี้มี 3 อันดับค่ะ ได้แก่หุ้น AAV ไทยและหุ้น Plus ค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าดัชนีนั้นแกว่งตัวออกด้านข้างในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด โดยแรงกดดันสำคัญก็มาจากหุ้นเดลต้าที่ปรับตัวลงตามทิศทางของกลุ่มเทคโนโลยีโลก รวมทั้งแรงขายทำกำไรหุ้นแอดวานซ์ด้วยนะคะ ส่วนทิศทางแนวโน้มการลงทุนวันนี้ซึ่งเป็นวันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์ นักวิเคราะห์ก็ประเมินนะคะว่าตลาดนั้นจะแกว่งออกด้านข้างในกรอบที่จำกัด เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาขับเคลื่อน ก็แนะนำให้ติดตามปัจจัยจากต่างประเทศที่ค่อนข้างจะมีความผันผวนเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการประกาศผลประกอบการนะคะ แล้วก็แน่นอนบ้านเราต้องติดตามเรื่องของการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ละค่ะ โดยให้กรอบแนวรับไว้นะคะ 1,327 ถึง 1,338 จุด ส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,348 ถึง 1,352 จุดค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ มาดูหุ้นเด่นประเด็นข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ ทรูส่งซิกปันผลปี 69 พุ่ง Virtual Bank ดันกำไร ลุ้นอัพปันผล 49 สตางค์ต่อหุ้น ต้อนรับ Alice ราคาเป้า 15 บาท ทรูส่งสัญญาณชัดปันผลปี 69 ขยับแรง โบรกอัพ Payout เป็น 60-70% รับโครงสร้างใหม่หลังเทเลนอร์บอกมือลากำไรหลักปี 69 โต 33% เงินลงทุนลด ตลาดเหลือ 2 ค่าย เกมราคาเลิกเดือดขณะบริษัทหลักทรัพย์ยวนต้าเคาะปันผลปี 68 ที่ 24 สตางค์ ปี 69 ลุ้นพุ่ง 49 สตางค์ ส่วนเมย์แบงค์นั้นให้ราคาเป้าหมาย 15 บาท ไฮไลท์ไม่ใช่แค่มือถือ รายได้ใหม่จาก Virtual Bank Data Center Cloud และ Transaction Fee ไม่ใช่ขายแพ็ค 399 บาทอีกต่อไป แต่กำลังขายแพลตฟอร์มการเงินบนมือถือ แบงค์จัดหนักปันผลปี 68 SCB ยิวผู้นำกลุ่ม 6.87% จับตาหุ้นกลุ่มธนาคารจ่ายเงินปันผลงวดครึ่งหลังปี 68 เผย SCB เด่นสุด คาดจ่าย 9 บาท 28 สตางค์ ยิว 6.87% KBank จ่ายในเชิงตัวเงินมากที่สุด 10 บาท 25 สตางค์ ยิว 5.47% KTB ปันผล 1 บาท 27 สตางค์ ยิวราว 4.5% ส่วนทิสโก้ยังคงเป็นหุ้นปันผลเด่น คาดการจ่าย 5 บาท 75 สตางค์ ยิว 5.13% ด้านบริษัทหลักทรัพย์ DBS ชี้กรุงไทยมีอัพไซด์จากโอกาสรับรู้กำไรจากการขายหุ้นการบินไทย หลังเริ่มขายหุ้นได้บางส่วน เปิดโผ6หุ้นเด้งรับตรุษจีนชู BTG เด่นสุดซื้อเป้า 20 บาท เปิดโผ6หุ้นเด่นได้แก่ CPF BTG TFG GFPT CP Extra และ BJC รับอานิสงส์ตรุษจีน คนแห่ซื้อของไหว้ หนุนราคาเนื้อสัตว์ไก่หมู ผลไม้และอาหารคาว หนุนยอดขายไตรมาส 1/69 เพิ่มขึ้น ฝากโบรกชู BTG เด่นที่สุด เชียร์ซื้อเป้าราคา 20 บาท ปันผลงามยิวสูง 6% ต่อปี Next EA เดินเครื่องเต็มสูบ ดีเดย์สายผลิตเม EV กุมภาพันธ์นี้ Next และ EA เริ่มเดินสายผลิตรถเมล์ EV ขสมก 1,520 คัน กุมภาพันธ์ 1 ถึงมีนาคมนี้ ชุดแรกส่งมอบ 500 คัน ปี 70 พร้อมรับผิดชอบซ่อมบำรุงตลอดอายุสัญญาเช่า 7 ปี หลังขสมกเตรียมส่งหนังสือกำหนดวันเริ่มปฏิบัติงานถึงนครชัยแอร์เร็วๆนี้มั่นใจประหยัดต้นทุนรวมได้มากกว่า 1,442 ล้านบาทต่อปี จากการลดค่าเชื้อเพลิงราว 70% และลดค่าเหมาซ่อมที่เดิมสูงถึง 1,800 ล้านบาทต่อปี บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสชูซื้อ 27 หุ้น MSCI จ่ออัปเกรด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมองหุ้นไทยทำจุดสูงสุดรอบปี หลังเบรกแนวต้านสำคัญรับ 5 ปัจจัยบวก เดือนกุมภาพันธ์ หนุน fund flow ต่อเนื่อง โดยเฉพาะ MSCI เตรียมเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทย ประกาศ rebalance วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมชี้ 27 หุ้นน่าซื้อ เหตุราคาวิ่งขึ้นช้า อาทิ WHA อมตะ MTC บีกริม PR9 ฮาน่า และ CRC รายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมรอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:15 น.เป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้วนะคะ ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน